สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะอำเภอบึงบูรพ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเป๊าะขับเคลื่อนโครงการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อขับเคลื่อนเป็นอำเภอต้นแบบอำเภอศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ถนนสายวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายเสกสรรสุขคุณ นายอำเภอบึงบูรพ์ พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์บุญกันหา ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรพ์ นายอุทัยศรีหวงศ์ ประธานสภาเทศบาลตำบลบึงบูรพ์ นายทองแถมตาไทยสงฆ์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบึงบูรพ์นายทวินชินพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป๊าะ นางเพ็ญนภาศรีหาโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านค้อ นายวิโรจน์ชัยพันนารองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรพ์ นางรัชดาพรนามสุวอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลบึงบูรพ์ นายประเสริฐศรีนนท์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า ตำบลบึงบูรพ์ ร่วมกับพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าของตำบลเป๊าะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ โดยการนำของพระครูปริยัติคุณานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอบึงบูรพ์ พระครูบูรพาสุตาภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอบึงบูรพ์ พระครูอุดมสมณกิจ เจ้าคณะตำบลเป๊าะบึงบูรพ์ เพื่อขับเคลื่อนเป็นอำเภอต้นแบบอำเภอศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงต่อไป นายวิโรจน์ชัยพันนารองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรพ์ได้กล่าวค่ะว่า อำเภอบึงบูรพ์มีสองตำบล คือตำบลเป๊าะและตำบลบึงบูรพ์ เป็นถิ่นที่อยู่ของชนเผ่าลาว มีประวัติการสร้างบ้านเป๊าะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม พัฒนามาเป็นกิ่งอำเภอบึงบูรพ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นหลายอย่าง เช่น ผ้าเหยียบหรือผ้าขีด เสื้อไหมดำมะเกลือ ดอกบัวแบ้สีม่วงอ่อนเป็นสีประจำอำเภอ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสวยงามหลายแห่งอาทิ ปราสาทกู่สมบูรณ์ที่มีต้นตาลกลายเป็นหิน โบสถ์เป็นรูปเรือกลไฟที่วัดป่าเนรัญชราบ้านหนองคูตำบลเป๊าะ โบสถ์วัดป่าศรีบึงบูรพ์ที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ปราสาทสายรุ้ง พระธาตุศรีบึงบูรพ์ตำบลบึงบูรพ์และล่องแพชมธรรมชาติป่าบุ้งป่าทามตามลำน้ำห้วยทับทันสู่เขื่อนราศีสไลด์ทั้งนี้ข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ ถวายพระคุณเจ้า นำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้ตกเกณฑ์จปทค่ะ